สวัสดีค่ะน้ำบักเสื้อผ้ามือสองค่ะลูกค้าค่ะวันนี้นะคะมากันกับรายการกางเกงยีนคุณผู้ชาย มีใครตามหากางเกงยีนคุณผู้ชายไหมนะคะลูกค้าวันนี้เรามารีวิวให้ดูนะคะเป็นงานรวมญี่ปุ่นเมกาค่ะล็อตไอทีของเรานั่นเองคือในหนึ่งกระสอบมีทั้งญี่ปุ่นนะคะมีทั้งเมกาค่ะลูกค้าคะมาในนี้นะคะราคา 5,500 บาท 5,500 บาทค่ะจำนวนตัว 60-70 ตัวต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ78 บาทนะคะราคาสุดคุ้มเนาะ และน้ำหนัก 45 กิโลค่ะตัวนี้นะคะต้นทุนสุดคุ้มมาก78 บาทเท่านั้นกับกางเกงยีนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นประมาณไหนบ้างนะคะลูกค้าจะเป็นทรงขาไหนกระบอกเล็กกระบอกใหญ่เอวเท่าไหร่แบรนด์อะไรเดี๋ยวมาดูกันไปพร้อมๆกันนะคะ รอทีมงานเปิดกระสอบ
รอพี่เอแป๊บนึง
<laughs> รอสักครู่สักหนึ่งแป๊บนะคะระหว่างรอก็ดูข้างหลังเราไปก่อนนะคะลูกค้าค่ะเรามีถังตัวอย่างสินค้าให้ลูกค้าได้ดูนะคะ 60-70 ตัวอย่างเลยที่แขวนอยู่บนราวนี้ไม่ได้ขายเป็นตัวนะลูกค้าค่ะที่แขวนอยู่เราก็ขายยกกระสอบเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูคร่าวๆเฉยๆนะคะอ่ะสำหรับตัวนี้ค่ะลูกค้าค่ะกางเกงยีนคุณผู้ชาย จะเป็นงานป้ายนี้ค่ะลูกค้าค่ะกางเกงยีนคุณผู้ชายค่ะราคา 5,500 บาทเท่านั้น 60-70 ตัวต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะลูกค้าค่ะ78 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลย อะไรนะคะไม่เป็นไรค่ะพี่เมนค่ะกระเป๋าน้องรึกอยู่ กางเกงยีนคุณผู้ชายสีเข้มสีอ่อนค่ะลูกค้าค่ะมาหมด เดี๋ยวดูทรงขาอ๋อทรงขาสวยนะตัวนี้ทรงขาดีค่ะลูกค้าเป็นกระบอกเล็กจากตัวนี้ทรงดีค่ะทรงสวย แนะนำเลยใครที่สนใจนะอยากได้งานกางเกงยีนคุณผู้ชายต้นทุน78 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าขาเอาไปขายได้เลยต้นทุน78 บาทเท่านั้นขายตัวละ100ตัวละ150ยังได้เลยนะคะลูกค้าขาตัวนี้นะคะดูค่ะ สวยๆเอาทรงขาสวยจัง เป็นกระบอกเล็กกระบอกไม่ใหญ่นะคะลูกค้าขาเป็นกระบอกกำลังพอดีนะจ๊ะไม่ใหญ่ค่ะทรงสวยค่ะดูค่ะทรงสวยเป็นยีนฟอกนะคะทรงสวยเลยนะคะตัวนี้เป็นเอวยืดข้างหลัง ตัวนี้เป็นของ GU จ้ะ เป็นของ GU ค่ะลูกค้าขามีเอวยืดนะตัวนี้ข้างหลังยืดนิดนึงนะลูกค้าค่ะเป็นของ GU นะคะตัวนี้นะจ๊ะมีเชือกให้ผูกด้วยตรงนี้ข้างในค่ะ นี่ค่ะเอาจริงๆแบบนี้คุณผู้หญิงใส่ได้ด้วยนะใส่ได้ด้วยนะคะลีค่ะลูกค้าโอ้โห 5,500 บาทค่ะแบรนด์มาจ้ะลีค่ะลูกค้าขาเป็นลีป้ายหนังนะ เป็นป้ายหนังค่ะลูกค้าค่ะป้ายหนังสีน้ำตาลนะจ๊ะตัวนี้นะคะลีค่ะ นี่ค่ะ สวยเลยขออนุญาตเดี๋ยวขอดูเอวให้ลูกค้านิดนึง มีเขียนไหมเอ่ย ลูกค้า อันนี้มันจางอะลูกค้าจ๋า เดี๋ยวถ้าตัวไหนเขามีแบบว่าไซส์เอวนะคะที่ชัดเจนเดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น Lucky Brand ค่ะลูกค้าค่ะ เป็นของงาน Lucky Brand นะคะ L38 จ้ะตัวนี้นะคะ L38 นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้จ้ะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าค่ะ อันนี้ L36 ค่ะ L36 ค่ะลูกค้า นี่ค่ะ ความสูงกำลังพอดีน้ำว่าสูงไซส์คุณผู้ชายได้พอดีสูงแต่ประมาณ160ขึ้นไปนะคะ ได้เลยนะคะ อันนี้สวยจังเป็นของแบรนด์นี้ค่ะ L36 จ้ะ Made in USA นะคะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ เป็นป้ายนี้ค่ะลูกค้า L36 ค่ะ ตัวนี้สวยเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าค่ะ เป็นงานเกรด A ค่ะ เปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ 5-15%ค่ะ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ Express ค่ะ เป็นสีฟอกแบบนี้ค่ะ Express ค่ะ ทรงสวย อันนี้ไซส์31ค่ะลูกค้า โอ้โหคะมาเลยนะ คะมาตั้งแต่ L 30นะนำว่านะ จนแบบว่า 38 นะคะ ลูกค้าค่ะ อันนี้เป็น L 31นะคะ ตัวนี้นะคะ Kenneth ค่ะ ลูกค้าค่ะ เป็นของ Kenneth นะคะ ตัวนี้ L 34จ้ะ L 34ค่ะ ลูกค้า ป้ายข้างหลังเป็นป้ายหนังนะ ปักหมุดด้วยสี่มุมแบบนี้เลยค่ะ เป็นป้ายหนังปักหมุดนะคะ ลูกค้าค่ะ ป้ายหนังสีดำปักหมุดสี่มุมเลยนะคะ สวยเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ สวยค่ะ ทำไมผ้าดีจัง สีออกแนวแบบสีดำแต่ว่าไม่ใช่สีดำ สีอะไรคือสีเทาเนาะ มันสีเทาเนาะ เป็นทรงกระบอกใหญ่นิดนึงค่ะ ลูกค้าค่ะ แต่ทรงสวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ
ว่างานอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นงานรวมญี่ปุ่นเมกาค่ะ คุณพี่อมาตย์ค่ะ เป็นงานล็อตไอทีของเรานั่นเองนะคะ เป็นงานล็อตไอทีของเรานั่นเอง น่าจะเพิ่งมีรีวิวด้วยเนาะ เพิ่งมีรีวิวนะคะ ตัวนี้ L38 ค่ะ เพิ่งมีรีวิวเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถ CF ได้เลย พี่อมาตย์ค่ะ ต้นทุนตกตัวละ 78 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อเยอะลดเยอะ ราคาส่ง 10 ลูก เรามีราคาส่งให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ L36 ค่ะ เป็นของโอนนาวีจ้ะ L36 เป็นของโอนนาวีค่ะ ตัวนี้นะคะ CK ค่ะ ลูกค้าค่ะ Calvin Klein ค่ะ L34 จ้ะ CK ค่ะ สีเข้มมาก เป็นทรงกระบอกใหญ่ค่ะ ลูกค้าค่ะ CK Calvin Klein นะคะ ตัวนี้ L34 นะคะ CK นะคะ อะไรนะจ๊ะ Dockers ค่ะ อุ้ยทรงลุงค่ะ สวย เอวสูง Dockers ค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นของ Dockers จ้ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้แบรนด์ไหมจ๊ะ นี่ค่ะลูกค้า โอ้อันนี้แบบว่า <laughs> สีฟอก สีขาว สีดำค่ะ ลูกค้า สวยเลยอะเอาลายสวยจัง อันนี้สวยมาก คุณผู้หญิงใส่ได้เลย ตัวนี้ค่ะ ลูกค้า L 32ค่ะ L 32นะจ๊ะ เขาเขียนว่า Red All ไหม Red L ลูกค้า ตัวนี้นะคะ ขออนุญาตดูไซส์ให้นิดหนึ่ง ไม่มีแจ้งไซส์ อยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า33ค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นไซส์33นะคะเป็นป้ายหนังเหมือนกันค่ะลูกค้าค่ะป้ายหนังนะจ๊ะ มาค่ะไปกันต่อจ้ะลูกค้า เห็นแดงๆดำๆนึกว่ารีวาย <laughs> ตัวนี้ค่ะ L 33จ้ะนี่ค่ะ L 33ค่ะเรื่องไซส์กำลังพอดีไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคะลูกค้าค่ะไซส์มาตรฐานบ้านเรานะคะ30 33 36 38นะคะกิลแลนด์ค่ะลูกค้า อันนี้ L อันนี้ขออนุญาตผ่านนะคะลูกค้า อ๋อ L 32ค่ะตัวนี้เป็นของ L 32นะคะ <laughs> ไม่ใช่ L 32นะคะโอ้สีขาวตัวนี้สวยมาก H&M ค่ะลูกค้า H&M ค่ะตัวนี้สวยเลยจ้ะ สีขาวเลยนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะ L 32นะคะมา32นะคะ H&M ค่ะสีขาวสวยเลยนะคะ 5,500 บาทซื้อ4กระสอบมีส่วนลดด้วยค่ะ ส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยหรือว่าจะซื้อเป็นเซต10นะคะได้ราคาส่งทุกลูกนะคะ L 34จ้ะลูกค้าค่ะตัวนี้ L 34นะคะ บานาน่าค่ะลูกค้าค่ะบานาน่าค่ะ L 32ค่ะตัวนี้ L 32บานาน่า ตัวนี้อาริโซนาค่ะลูกค้าค่ะ ลูกค้าอยากดูไซส์เอวไหมถ้าไม่อยากดูน้ำจะได้แบบไม่ต้องดูเนาะอันนี้ L 32ค่ะ32ของอาริโซนาค่ะลูกค้า จะเป็นแบบนี้จ้ะสีเข้มๆแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะ สวยๆเลยต้นทุน78บาทเน้นย้ำอีกรอบราคา 5,500 บาทเท่านั้นโอนาวีนะคะตัวนี้โอนาวีค่ะสีดำฟอกค่ะลูกค้าค่ะโอนาวีนะคะต้นทุน78บาทเท่านั้นนะคะลูกค้านี่ค่ะสวยๆค่ะไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะมาในนี้นะคะเอวตั้งแต่30นะคะตอนนี้ยังเจอสูงสุดอยู่ที่38นะคะลูกค้าค่ะ Lucky Brand ค่ะตัวนี้ค่ะของ Lucky Brand นะจ๊ะตัวนี้นะคะ โอ้สีดำสวยมาก สีดำค่ะลูกค้าสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ 5,500 บาทใครที่กางเกงยีนไม่พอขายเอาหมวดนี้ไปได้เลยค่ะลูกค้าค่ะรับกระสอบนี้ได้รับกระสอบใหม่ดีค่ะแต่ว่าสินค้ามีไม่เยอะนะลูกค้าสินค้ามีไม่เยอะนะแล้วยิ่งช่วงนี้นะกางเกงยีนขาดตลาดนะเอาหมวดนี้ไปได้เลยค่ะต้นทุนแค่78บาทต่อตัวเท่านั้นค่ะ
พี่อมาตย์บอกราคาเท่าไหร่ครับ
5,500 บาทค่ะพี่อมาตย์ค่ะ 5,500 บาทเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ซื้อ4กระสอบมีส่วนลด 1,000 แต่ว่าพี่อมาตย์ค่ะถ้าซื้อเยอะนะได้ราคาส่งทุกลูกเลยราคาส่งลดลงไปอีกนะคุณพี่อมาตย์จ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยีนค่ะลูกค้า นี่ค่ะ ของคุณผู้ชายนะคะบานาน่านะจ๊ะ ตัวนี้เป็นของบานาน่านะคะ สีดำค่ะลูกค้าค่ะ สีดำค่ะ ตัวนี้เขียนว่าวินเทจด้วยนะ ข้างหลังตรงป้ายหนังนะคะ เขียนว่าวินเทจนะคะ นี่ค่ะ 5,500 เท่านั้นจ้ะ ลูกค้าค่ะฝากไว้ด้วยเนาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่ 15 15 ฝากไว้ด้วยนะคะ อีก 6 วันนะคะ ลูกค้าค่ะ อีก 6 วันนะคะ กับโปรโมชั่นคนละครึ่งนะคะ คนละครึ่งของบัคค่ะ ลูกค้าจ่ายครึ่งหนึ่งเราจ่ายครึ่งหนึ่งจ้ะ ลูกค้าเจอกันวันที่ 21 นะ 10 โมงเช้าอันนี้เกตค่ะ 10 โมงเช้าวันที่ 21 ค่ะ ลูกค้าขาใครที่อยากได้สินค้าดี ราคาสุดคุ้มนะคะ เจอกันนะในไลฟ์ 10 โมงเช้าวันเดียวเท่านั้นนะคะ วันเดียวเท่านั้นนะคะ กับสินค้าราคา สินค้าครึ่งราคานะคะ ลูกค้าค่ะโปรคนละครึ่งของเรานั่นเองจ้ะ American Eagle ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นสีดำฟอกแบบนี้ American Eagle จ้ะ ตัวนี้นะคะ อะไรนะจ๊ะโอนาวี โอนาวีค่ะ นี่ค่ะ ทรงขากำลังดี ทรงขาสวย ทรงขาสวยค่ะ ลูกค้าดูค่ะ นี่ค่ะ ไซส์ก็ตอนนี้ก็เจออย่างที่น้ำบอกนะ ประมาณ 30 ถึง 38 นะคะ ไซส์ประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะ แล้วตัวนี้เป็นงานรวมญี่ปุ่นอเมริกา ฉะนั้นแบรนด์ก็จะเจอทั้งฝั่งญี่ปุ่น ทั้งฝั่งอเมริกานะคะค้ามาเลย แต่ว่าเราไม่ได้การันตีนะว่าฝั่งไหนแบบว่าจะแบรนด์อะไรมาเยอะนะคะ แบรนด์อะไรมาน้อยนะคะ ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุ้มมาก เพราะว่าราคาแค่ 5,500 บาทเท่านั้นจ้ะลูกค้าได้ไปเลยกางเกงยีน 45 โล 5,500 ต้นทุน 78 บาทต่อตัวเท่านั้นนะจ๊ะ American Eagle จ้า สวยๆจ้ะ กางเกงยีนเลยอุ้ยสีเทาตัวนี้สวยจัง สีเทาค่ะ ลูกค้าค่ะ จริงๆ ขายตัวละ150ตัวละ199ก็ได้นะ แล้วแต่บางตัวแล้วแต่บางแบรนด์ด้วยนะคะ ลูกค้าขาเอาไปทำราคาได้ค่ะ ตัวนี้รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ ลูกค้าค่ะ55%ค่ะ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะ น่าจะเป็นโอนาวีนะคะ ตัวนี้นะคะ American Eagle ค่ะ American Eagle ค่ะ ตัวนี้เหมือนจะขาดแต่ว่าไม่ได้ขาดนะเป็นแฟชั่นของเขานะคะ Ralph Lauren ค่ะ โอ้โปโล Ralph Lauren เราก็มาค่ะ ตัวนี้สวยจัง Ralph Lauren ขออนุญาตดูไซส์ Ralph Lauren ตัวนี้ไซส์ประมาณ ไม่ได้เขียนไว้ ไม่ได้เขียนไว้ค่ะลูกค้าค่ะ Ralph Lauren นะคะ ป้ายหนังนะจ๊ะ ตัวนี้โปโล Ralph นะคะ สวยๆเลยอะสีฟอกค่ะลูกค้า เลิศมากนะคะ American Eagle จ้ะ ตัวนี้ค่ะ American Eagle นะคะ Buffalo ค่ะ ลูกค้าขา Buffalo ค่ะ เขาเป็นป้ายพลาสติกอะ ป้ายสวยจัง เป็นตุ่มๆ Buffalo ค่ะ ตัวนี้นะคะของ Buffalo H&M จ้ะสีขาวค่ะ ลูกค้า H&M สีขาว Lucky Brand ค่ะ ลูกค้า Lucky Brand ค่ะ Los Angeles Armani ค่ะ โอ้ Armani เราก็มา Armani สีดำค่ะ ลูกค้าค่ะ ข้างหลังเป็นป้ายหนังแล้วก็มีหมุดตรงนี้ด้วย ป้ายหนังตัวนี้ก็เป็นหนังแล้วก็เป็นหมุดค่ะภาษาอังกฤษ X A X นะคะ ลูกค้าค่ะ American Eagle จ้ะ นี่ค่ะ American Eagle ค่ะ เอาไปซักทำความสะอาดค่ะ ลูกค้าค่ะทำราคาได้นะคะ อะไรนะจ๊ะ โอนาวีค่ะ ลูกค้า โอนาวีนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้อะไรจ๊ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ ลูกค้า มีทั้งทรงกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะมาเลยค่ะคะมาในนี้นะคะ 45 โล 5,500 จ้ะ ต้นทุน 78 บาทเท่านั้น เพิ่งมีรีวิวครั้งแรกเลยนะ ลูกค้าค่ะ ใครที่อยากขายกางเกงยีน แต่ว่ายังไม่อยากลงทุนก้อนใหญ่นะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้แนะนำราคาสุดคุ้มจ้ะเนี่ยค่ะ Gap ค่ะลูกค้า Gap นะคะ American Eagle จ้ะ American Eagle ค่ะ อันนี้อะไรเอ่ยทำไมสีสวยจัง สีดำฟอกลูกค้า ไซส์ประมาณ 36 ค่ะตัวนี้ สีดำสวยเลย บางทีแบรนด์เขาอยู่ตรงกระดุมลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ ป้ายสวยๆ เป็นป้ายหนังค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ ฟอกค่ะ สวยอะ ทรงสวยด้วย นี่ค่ะ ลูกค้า เป็นเอวสูงนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ บานาน่าค่ะ สีเทาค่ะ ลูกค้าค่ะ บานาน่าสีเทาแบบนี้นะคะ สียีนโอนาวีจ้ะ สวยๆค่ะ ตัวนี้เข้มมาก สีเข้มมากค่ะ ลูกค้าค่ะ สีเข้มเลยนะคะ Express ค่ะ นี่จ้ะ American Eagle ค่ะ ลูกค้า สวยๆค่ะ ฝากไว้ด้วยนะ ลูกค้าค่ะ กับงานตัวนี้นะคะ รหัสนี้เป็นงานน้องไอทีของเรานั่นเอง รวมญี่ปุ่นเมกาค่ะ 45 โลราคา 5,500 บาทจำนวนตัวค่ะอยู่ที่ 60-70 ตัวนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ ประมาณ 78 บาทเท่านั้นนะคะ บานาน่าสีขาวค่ะ บานาน่าสีขาวจ้ะลูกค้า สวยเลย สีขาวมาอีกตัว ขาวมาก ขาวเลยขาวจั๊วนะคะ สีดำค่ะ อันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันทุกตัวเลยนะ ดูครบทุกตัวเลยค่ะ ลูกค้าค่ะใครที่รับกระสอบรีวิว ได้ตามรีวิวครบทุกตัวค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะหายไปตัว2ตัวไม่มีแน่นอนนะคะ หรือใครอยากลุ้นเองอยากเปิดเองนะคะ สามารถรับเป็นกระสอบใหม่ได้นะคะ สีดำเลิศมากนะคะ โอ้ปิดท้ายด้วยลีเหรอจ๊ะลีค่ะ ป้ายหนังค่ะลูกค้าค่ะ เป็นงานลีนะคะ นี่เรารีวิวกันทุกตัวเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะลูกค้าค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ แล้วก็วันที่ 21สำหรับโปรคนละครึ่งนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ